สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ตอนใหม่นะคะ สำหรับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่กำลังมาแรงในหมู่นักอ่านสายจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเอง นั่นคือ The Black Book พจนานุกรมอารมณ์สีดำ หนังสือที่มีหน้าปกเป็นรูปกระต่ายน่ารัก แต่สีหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยความหมองหม่น โดยมีต้นฉบับเป็นภาษาเกาหลี เขียนโดยคุณซอลเลดา แปลเป็นไทยโดยคุณตรองสิริทองคำใส และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Spring Books ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเราไปสำรวจอารมณ์สีดำ หรืออารมณ์เชิงลบ เจ็ดสิบ รูปแบบ ที่เดินทางเข้าออกอยู่ในจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความโกรธ ความผิดหวัง ความกลัว หรือความสับสน ความแตกต่างหลักๆของอารมณ์แง่ลบทั้ง เจ็ดสิบ แบบในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะถูกแบ่งตามลักษณะและก็สาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น เช่น อารมณ์ที่เกิดจากการสูญเสียอย่างความเศร้าหรือความผิดหวัง อารมณ์ที่เกิดจากความกดดัน เช่น ความเครียด ความกังวล อารมณ์ที่เกิดจากการถูกกระทำ เช่น ความโกรธ ความเจ็บใจ แล้วก็ยังมีอารมณ์ที่เกิดจากการเปรียบเทียบหรือการตัดสินตัวเอง เช่นความรู้สึกต่ำต้อย ความไม่มั่นใจ นอกจากนี้นะคะ อารมณ์บางอย่างเนี่ยจะเกิดตามระดับความรุนแรงและก็ระยะเวลาที่เกิด เช่น หากเกิดขึ้นฉับพลันรุนแรงเนี่ยก็จะเป็นพวกอารมณ์โกรธหรือว่าความตกใจ ในขณะที่บางอย่างเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆก่อตัวและอยู่กับเรามานาน เช่น ความเหนื่อยล้า ความเบื่อหน่าย อารมณ์แง่ลบแต่ละแบบเนี่ยค่ะ จะมีวิธีแสดงออกและก็ส่งผลต่อพฤติกรรมที่ต่างกันนะคะ เช่น ความโกรธอาจจะกระตุ้นให้เราตอบโต้หรือปกป้องตัวเอง ในขณะที่ความเศร้าอาจจะทำให้เราถอยห่างหรือว่าเก็บตัวอยู่เงียบๆ อารมณ์แง่ลบหลายแบบนะคะ มีบทบาทในการปรับตัวและการอยู่รอด เช่น ความกลัวช่วยให้เราหลีกเลี่ยงอันตรายความโกรธอาจช่วยให้เราปกป้องสิทธิ์หรือเป้าหมายของตัวเอง ทั้งนี้แต่ละแต่ละอารมณ์นะคะ ก็จะมีลักษณะเฉพาะตัว โดยหนังสือจะอธิบายรายละเอียดของแต่ละอารมณ์ เช่น ความแตกต่างระหว่างความเจ็บปวดกับความทุกข์ หรือว่าความกังวลกับความกลัว ซึ่งแม้ว่าจะดูคล้ายกัน แต่ที่มาและผลกระทบต่อจิตใจเนี่ยต่างกันค่ะสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้มองว่าอารมณ์แง่ลบเป็นสิ่งที่ผิด หรือต้องกำจัดออกไป แต่พยายามทำให้เราเข้าใจและยอมรับความรู้สึกเหล่านี้มากขึ้น ในส่วนของไฮไลท์เด็ดของหนังสือนะคะ ผู้เขียนจะพาเราไปสำรวจอารมณ์เชิงลบ โดยจะพาเราไปทำความรู้จักกับอารมณ์เชิงลบแต่ละประเภทอย่างละเอียด เช่น ความอกหักที่ไม่ใช่แค่เสียใจเรื่องความรัก แต่ยังรวมถึงการสูญเสียในแง่มุมอื่นๆ หรือความกังวลที่เกิดจากความคาดหวังสูงเกินไป นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการยอมรับอารมณ์นะคะ โดยหนังสือเน้นย้ำว่าไม่มีอารมณ์ไหนผิดหรือถูก การยอมรับอารมณ์เชิงลบทำให้เราเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเทคนิคในการจัดการอารมณ์ โดยแนะนำวิธีรับมือกับอารมณ์เชิงลบนะคะ เช่น การเขียนบันทึกความรู้สึก การพูดคุยคุยกับคนใกล้ชิด หรือการให้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น ถามว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงน่าอ่าน สำหรับเรา เราว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยสะท้อนอารมณ์ด้านลบของมนุษย์ออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรารู้สึกแย่ หรือเหนื่อยล้า มันสอนให้เรายอมรับอารมณ์เชิงลบ และไม่ต้องรู้สึกผิดที่รู้สึกแบบนั้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นที่กำลังเผชิญความทุกข์ หรือว่าความกดดันได้ดีในแต่ละบทนะคะ จะมีภาพประกอบซึ่งเป็นเจ้ากระต่ายน้อยที่อยู่หน้าปก ในอารมณ์ด้านลบที่ต่างกันออกไป และนอกจากนี้นะคะ คุณก็จะได้สติกเกอร์กระต่าย ซึ่งเราขอเรียกน้องว่า The Black Rabbit ที่สะท้อนอารมณ์ด้านลบหลายๆรูปแบบตามที่มีในหนังสือมาด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้กับพอดแคสต์อย่างเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ แล้วก็คือคำคมที่น่าจดจำจากหนังสือ ซึ่งเราได้ลิสต์มาประมาณ สาม ข้อความนะคะ ก็มีดังนี้ ข้อความแรก ความรักคือความเข้าใจ ไม่ใช่เงื่อนไขหรือวิธีการ ซึ่งไม่ได้หมายหมายถึงแค่ความรักเพศตรงข้าม แต่ยังรวมถึงความรักรูปแบบต่างๆ ระหว่างเรากับผู้อื่นด้วย ข้อความที่สองนะคะ หากจิตใจเต็มไปด้วยอารมณ์แง่ลบ ความคิดเราก็จะลบตาม พอเจอสิ่งกระทบกระเทือนใจเพียงเล็กน้อย ก็ต่อเติมขยายให้ใหญ่โต และไม่อาจรับสัญญาณแง่บวกได้ตามที่เป็น กลับกัน หากจิตใจเราผ่อนคลาย ความคิดความอ่านของเราย่อมทำงานในทางบวก แม้แต่สัญญาณแง่ลบก็ยังมองเห็นประโยชน์ที่อาจจะเกิดกับเราได้ และสุดท้าย ความเศร้าไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นสัญญาณว่าตัวเรายังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งตรงนี้นะคะ ผู้เขียนพยายามจะบอกว่า ความเศร้านั้นเกิดได้กับทุกคน หากเรายังมีความรู้สึกนี้ นั่นก็แสดงว่าเรายังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังมีลมหายใจอยู่ค่ะ หนังสือ The Black Book พจนานุกรมอารมณ์สีดำนะคะ เหมาะกับทุกคนที่กำลังมองหาวิธีเข้าใจ และยอมรับตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่กำลังค้นหาตัวเอง หรือผู้ใหญ่ที่กำลังเผชิญความกดดันในชีวิตประจำวัน ขอให้ลองเปิดใจอ่านค่ะ แล้วคุณจะพบว่าความรู้สึกแย่ๆที่มีอยู่ไม่ได้แปลว่าคุณผิดปกติแต่อย่างใด ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้ สำหรับใครที่เคยรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง หรือคิดว่าความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นคือจุดอ่อนของเรา ลองนำคำคมและข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้ดูนะคะ บางทีการยอมรับความรู้สึกแย่ๆ อาจทำให้เรามองเห็นตัวเองในมุมใหม่ๆ และเติบโตขึ้นอย่างที่เราไม่คาดคิด อยากชวนทุกคนลองแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองกันบ้างค่ะว่า วันไหนที่คุณรู้สึกแย่ คุณมักจะรับมือกับความรู้สึกนั้นยังไงบ้าง หรือมีคำคมไหนที่ช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อความรู้สึกที่ไม่ดีได้บ้าง แวะมาแชร์กันได้เลยนะคะ ในช่องคอมเมนต์นี้ และถ้าชอบแนวคิดจากหนังสือเล่มนี้ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันมาตลอดค่ะ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ